อีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองและแนวคิด เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของสังคม ที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและวิถีการใช้ชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในรูปแบบต่างๆที่เป็นเรื่องใกล้ตัว และมีความเป็นไปได้ จัดใหญ่จัดเต็มต้องยกให้โซน Better Community กับ อี วี Park ที่ขนรถพลังงานไฟฟ้าที่มีจุดเด่น ด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ของหน่วยงานต่างๆมากมายมาอวดโฉมในงานนี้ รวมถึงนวัตกรรมแบบล้ำๆอีกมากมายรอคุณอยู่ แวะมาดูให้เห็นกับตา รับรองไม่ผิดหวัง
ผมว่าเรื่องเรื่องความยั่งยืนครับเป็นความมุ่งมั่นของ เอส ซี จี มาโดยตลอด เราไม่ได้มองแค่ความยั่งยืนด้านสภาพแวดล้อม อย่างเช่นเรื่อง Net Zero อย่างเดียว แต่เรามองว่าความยั่งยืนเนี่ยมันต้องยั่งยืนที่ที่ตัวเราด้วย แม้แต่ตัวบูธเองเนี่ยก็เป็นบูธสไตล์แนวคิดยั่งยืนก็คือเราเป็นบูธที่ reusable นะครับ อย่างที่สองคือเราพยายามนำเสนอเทคโนโลยีที่มันเข้าถึงได้เข้าใจง่าย อยากจะฝากทุกคนที่ฟังว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คุณคิด เพราะฉะนั้นอยากชวนทุกคนที่รักใครสักคนหนึ่งแล้วอยากให้เขามีอนาคตที่ดีอะครับ ต้องรีบเลยครับ หาเวลามาเยอะมาเดินงาน เอส เอ็กซ์ ครับ
เรื่องความยั่งยืนเนี่ย มันเป็นเรื่องของทุกคน มันจำเป็นที่ต้องร่วมกันทำถ้าเกิดว่า เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วปล่อยให้ climate change เนี่ยมันไปต่อเรื่อยๆอ่ะ มันจะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันย้อนกลับไม่ได้ครับถึงแม้ตอนนั้นเราพยายามจะเร่งทำยังไงเนี่ยมันก็แก้ไขไม่ได้ซึ่งอาจจะมีผลต่อความเป็นอยู่ของคนในอนาคต
อีกหนึ่งความว้าวที่ดึงดูดความสนใจให้คุณต้องมาในงานนี้ นั่นก็คือโซน Marketplace ที่รวบรวมสินค้ารักโลกจากชุมชนทั่วประเทศ มาให้คุณได้เลือกช็อป เลือกซื้อกันมากมาย รวมถึงผ้าขาวม้าชุมชน ที่วันนี้ได้รับการพัฒนาและยกระดับ จากโครงการผ้าขาวม้าทอใจ ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่นิสิตนักศึกษา ในโครงการไอซ่า สู่การสร้างสรรค์ผลงาน Creative Young Designer ในงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง ยังมีโซนอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ยังเหลือเวลาอีก ห้า วัน อยากชวนคุณมาเปิดประสบการณ์ด้านความยั่งยืน พลาดไม่ได้กับงานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง วันนี้ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เอ็ม อาร์ ที ทางออกประตู สาม